Cool breeze down the hall, I can feel you breathe outside my door. Bang, bang, bang on the wall, from dusk till dawn. Bang, bang, bang on the wall, from dusk till dawn.
เลิศ
เฮ้ยข้างในสีดำสวย
เลิศไหมเลิศเลิศ
อันนี้อะไรอะเข็มกลัด
นี่นี่นี่กุญแจไงกุญแจ
อ๋อกุญแจเอา keyless เหรอ
แล้วเป็น start stop อย่างนี้เอ๊ะเอ๊ะฉันว่าเหมือนมีใครมองอ้าวเอาเฮ้ยถ่ายเอาเหรออ้าว
อ้าว
โอ้ยอ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมอ้าวเลยอ้าวเออโอ้ยกำลังมันเลย
สวัสดีครับ กำลังมันเลยกับ
interactive
กระดานชนวนอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ
เออตรงนี้กับอันนี้คืออะไรนะอันนี้ก็เป็น
เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ใน iPad ของ
iPad ของ Ford Fiesta ที่เราเนี่ยก็เคยทำข่าวไปแล้วนะที่บอกว่า
ใช่
Fiesta ลุย iPad นะ
กล้องเห็นหรือเปล่าเนี่ย
<coughs>
เห็น พอเห็น อ่า เห็นเห็นเห็นเลิศเลิศอ่าเออเลิศ
เห็นไหมคะเห็นเห็นเลิศเลิศเลิศ เอออันนี้นี่ของจริงที่เราโหลดมาดูกันแล้วแล้วก็รู้สึกว่าแบบอันนี้เนี่ยมันมีข้อมูลหลายอย่างมากแล้วสเปคอเมริกาปรากฏน่าใช้กว่าของไทยเยอะมาก
นี่ ถูก ถูก มีซันรูฟด้วยอ่ะ เมื่อกี้เปิดเจอ
มีสลูปเออเมื่อกี้ดูลองเปิดให้ดูนะจะเขาจะเห็นอุ้ยตายเขาจะเห็นกันไหมเนี่ยนี่มีสลูปมีสลูปให้ด้วยเนี่ยเลิศเลิศนะ
แล้ว
แถมกุญจงกุญแจก็เป็นแบบ keyless
เป็น keyless แล้วก็ภายในสีดำ
ประเทศไทยหายหมดเลย
มีไฟแบบนี้ด้วยอ่ะ ที่มันอยู่ตามขอบประตูที่วางแก้วอะไรเงี้ย
ไฟนี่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 รูปนี้รูปนี้นี่นี่นี่แล้วพวงมาลัยเป็นแบบใหม่อะไรอย่างงี้
เก๋มาก
โอ้เลิศตรงนี้
มันเลิศกันตรงนี้แหละ
จุด เออเอาละก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอเข้ารายการอย่างเป็นทางการทีแล้วกันนะ
เหตุ ใช่เหตุที่เราเริ่มต้นที่ Ford Fiesta เนี่ย ก็คือว่าเราเพิ่งจะไปงานเปิดตัวที่สยามพารากอนมาเมื่อ
เมื่อต้นเดือนตามที่เป็นรายการไลฟ์ให้ทุกคนดูไปแล้วนะครับกับงานเปิดตัว
ต้นเดือน
Celebration Party ของ Ford Fiesta
ถูก
โอ้โหอยากจะบอกว่านั้นเนี่ยเหวี่ยงเต็มที่
เหนื่อยมาก
ที่บอกว่าเหวี่ยงเนี่ยไม่ใช่ว่าเหวี่ยงเพราะตัวรถนะ
เหวี่ยงคน
เหวี่ยงเพราะผู้คนเนี่ยแหละ
เหวี่ยงคน
จุดนี้เนี่ยโมโห
แถลงสิ
แถลงขึ้นมาเลยว่าคนนี้ด้วยความที่ว่าเป็นงานที่รวมตัวระหว่างทั้งตัวสื่อมวลชนแล้วก็ตัวคนมาดูด้วยเนี่ยผู้
ถูก
ประชาชนทั่วไปเนี่ย
อือหือ
กับประชาชนไม่ทั่วไปมารวมด้วยกันเนี่ย
อืม อืม
โอ้โหเยอะได้อีก
เยอะมาก
มากคนมากความ
ถูก
ถ่ายถ่ายไปก็เดี๋ยวก็มีมาตงน้องตัดหน้ากระชากเสื้อดึงผมเลยกันใหญ่เลย
อืม ไม่ถึงขนาดนั้นด้วย อุ้ยอ้าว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 ฝนจะตกหรือเปล่า
อุ้ยตายแล้ว ฟ้าบอกว่าใช่ค่ะ
โอเคเอาต่อ
ท้องฟ้าบอกว่าจริงด้วยเห็นด้วย
ก็คือแบบว่าเราก็ถ่ายถ่าย แล้วก็มีคนมาเดินตัดหน้า บางทีก็อ่ะไม่ขอพาดพิงแล้วกันว่าเป็นที่ไหนนะฮะ แต่ว่า
จะขอบอกว่าขอใบ้ว่าเป็นช่องรายการทีวีเคเบิลที่เหมือนชิ้นส่วนรถยนต์ช่วงล่าง
ฮะ ชิ้นหนึ่ง
ชิ้นหนึ่งเออ
มีทั้งหมดสี่ชิ้นอยู่ในรถยนต์
เออให้ลองดูแล้วกันว่าจะเป็น MacPherson strut เป็นคานแข็งหรือว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ถูกคือแบบเรากำลังถ่ายถ่ายอยู่ พี่แกก็เดินมาปุ๊บ เปิดฝากระโปรงรถ
กำลังถ่ายช็อตจบจะเสร็จอยู่แล้ว
อืม
อยู่ดีก็มาเปิดแล้วฉันก็ชี้กล้องฉันบอกว่าถ่ายอยู่ครับ
อืม อืม
เขาก็ชี้กล้องเก้าบอกว่า
เขาก็ถ่ายอยู่
กูก็ถ่ายเหมือนกันเออ
เออ ไม่ตบกันก็ดีแล้ว
ตรงนี้เนี่ยแรงก็ตรงนี้
มัน มันแรงก็ตรงนี้แหละ แล้วก็มีอยู่ทีตอนที่เรากำลังยืนถ่ายตรงด้านหน้า
ใช่
ด้านหน้าเวทีจำได้ปะกำลังยืนถ่ายถ่ายอยู่ปรากฏว่ามีคนสองคนผู้หญิงกับผู้ชายเดินฟึบฟึบแล้วก็แบบ
เออ ตอนนั้นจุดนั้นคือจุดนั้นคือปรีดแล้วอะไม่ไหวแล้ว
จุดนั้นจุดนั้นปรีดมากจำได้ไหมว่าฉันด่าไป
กรีดลั่น
ฉันด่าไปว่า อะไรวะอีไม่มีการศึกษาอีสะทน ไม่มีมารยาท
อันนี้เสียงในฟิล์มมากค่ะของจริง
เออด่าไปเลยไม่ไม่มีการศึกษาคนกำลังถ่ายอยู่มาเดินตัดหน้าอย่างนี้หมายความว่าไงน่าเกลียด
ก็แปลว่าไม่มีการศึกษาไงเออ
เออการศึกษาไม่ช่วยอะไร
ใช
จุดนี้ต้อ่งขอประณาม
อาจจะไปรับการศึกษา
ถูกจุดนี้ต้องขอประณามจริงๆ
โอเคเอาเป็นว่าเรื่องผู้คนเนี่ยผ่านไปก็เอาเป็นว่าวันนั้นเนี่ยกลับบ้านอย่างที่ไม่ได้แบบว่าลงไม้ลงมือใคร <laughs> ยังไม่ต้องขึ้นโรงพัก
ถูกก็ กลับบ้านแบบสวัสดิภาพ
สวัสดิภาพแล้วก็เอ่อในจุดนี้เนี่ย
ถูก หลังจาก หลังจากนั้นเนี่ยก็ในเว็บบอร์ดเราเนี่ยนะ
โอ้โห
กระแส Fiesta เนี่ยกระหึ่มเลย
มีวันหนึ่งฉันเปิดมาฉันตกใจเว้ย
กระทู Fiesta
ว่าแบบเฮ้ยนี่ผิดเว็บปะเนี่ยฉันนึกว่าเข้ามาเว็บ Ford Fiesta แฟนคลับ
Fiesta ครับ
เออกูงงเลยอุ้ยแต่ไม่ใช่คำหยาบงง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 มากเปิดมาแล้วแบบหลากหลายคำถามมาเต็มไปหมดเลยเออ
งงงงจริงๆ ถูก มาแบบว่า Fiesta ใครได้ไปลองแล้วเป็นยังไงบ้างใครได้รับรถแล้วอย่างนู้นอย่างนี้พอถึงขั้นที่ว่าพี่จิมจะต้องออกมาประกาศว่า
อย่างนั้นอย่างนี้ ออกแถลงเลยแก
กระทู Fiesta มันจะเยอะไปแล้ว
ฉันตกใจเลยฉันแบบว่าตายแล้วถึงขั้นก็ต้องตักเตือนเลยเหรอเนี่ย
ถูกก็คือตรงเนี้ยเราอ่ะก็เข้าใจว่าเฟียสต้ามันอยู่ในกระแสแล้วคนก็แบบชื่นชอบก็เลยมาเขียนกันแต่บางทีคุณผู้อ่านหรือคุณผู้ชมนะครับก็
เออ เออเออเข้าใจเข้าใจ เข้าใจเข้าใจ เออ
ขอให้ตรวจสอบดูกระทู้ก่อนนะว่ามีกระทู้ที่ซ้ำกันหรือเปล่าเพื่อที่จะเป็นการลดเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเป็น
ลดจำนวนกระทู้
เออเป็นการลดจำนวนกระทู้แล้วก็ไม่ทำให้กระทู้ที่ถูกตั้งก่อนหน้าที่มันไม่ได้ไม่เรื่องไม่ได้เกี่ยวกับ Fiesta เนี่ยหล่นไปก่อนวัยอันควร
บางคนถามเรื่องอีโคคาร์อ้าวตายโดนถีบลงไปอยู่หน้าสองแล้วแป๊บเดียว
เออคือแบบกลายกลายเป็นว่าเจ้าของกระทู้เนี่ยก็ไม่ได้รับคำตอบ
เอองงไม่มีใครทันเห็นอะไรอย่างเงี้ย
หรือ หรืออาจจะได้ล่าช้าอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยก็จะต้องขอความกรุณาคุณผู้อ่านนิดนึงอืม
อีกนิดนึงอ่ะฉันจะตั้งเป็นกระทู้กลางและ Fiesta กดเข้าไปแล้วข้างในก็รวมหลากหลายคำถามนะให้หาถามกันไปเลย
เป็นอะไรนะ sticky topic ไปเลยไหม
เออ sticky ไปเลยรถบ้าอะไรทำไมคนแบบว่าก็น่าดีใจแทน
<laughs>
Ford จริงๆนะ
ใช่
อุตส่าห์ออกหนังสั้นแบบแป๊กๆออกมาแล้วเนี่ยก็ยังแบบมีกระแสที่ดีได้อีก
ใช่ ออกหนังสั้นเรียกเสียงด่าจากเราสองคนได้ยับเยิน
เออสรุปเฮ้ยเขาอาจจะเป็นแบบใหม่ก็ได้นะเว้ย
อะไร
คือไม่ได้เรียกเสียงชื่นชมนะ
เออ
เรียกเสียงด่าจะได้เกิดกระแส
เรียกเสียงด่า เออ
เออฉลาด Ford ฉลาดว่ะเออตรงเนี้ย
เออ เก๋
เนาะเก๋ว่ะเอ
มันเก๋ก็ตรงนี้
อ
ใช่
ฉันปลื้มแล้วแกเคยไปได้ไปขับมายัง
แล้ว
Fiesta
ยังไม่ได้ขับเลย Fiesta แต่ถามว่า
เออฉันก็ไม่ได้ขับนะ
น่าลองไหมก็น่าลองนี่ซูมหรือเปล่าวะ
น่าลอง
<laughs> รู้สึกมันกำลังโดนซูม
ฮะ รู้สึกเหมือนกำลังโดนเอ๊ะเอ๊ะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะโอเค
ไม่ก็คือแบบว่าส่วนตัวเนี่ย Fiesta มันก็น่าใช้นะ
อืม
แต่ติดอยู่ที่แบบว่ายังไม่ได้ลองเลยว่าแบบสมรรถนะเครื่องยนต์กับเกียร์เป็นยังไง
ที่ มันเป็นยังไง อืม
แล้วแบบยังไงในใจเนี่ยอยากยังฟาดฝันไว้ว่าอยากให้เครื่องดีเซลเข้ามาพร้อมเกียร์ power shift แต่ว่าก็ต้องฝันกันไปก่อนเพราะตอนนี้แม้ขนาด Ford เองก็ยังไม่มีเกียร์ที่จะให้กับเครื่องดีเซลนี้ได้เลย power shift ตรงนี้
อืม ถูกแต่ก็ได้ถามแบบว่าคนที่แบบรู้จักกันที่เป็นเป็นคุณผู้อ่านในเว็บบอร์ดที่รู้จักและสนิทสนิทกันนะ
สนิทมากขนาดไหนคะที่ขอถาม
เป็นความลับ
ตายแล้ว แรงกันตรงนี้โอเคต่อแล้วไงต่อ
Top Secret <laughs> ไม่ก็เขาก็ไปลองมาแล้วก็บอกว่าลองขับแล้วเนี่ยคือ บางทีตอนแรกบอกว่าเออแต่ทำไมทำมาขับแล้วชอบต้องรู้จังหวะเกียร์นิดนึงอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้แล้ว
มันเหมือนกับ Ford ไม่พูดไม่ใช่มันเหมือนกับ mazda สองอะเครื่องอืดแต่ว่าเลิศไง
อืม อืม
คือแบบว่าขับมันแต่เครื่องอืดอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบ้าง
ใช่แต่บางคนแต่บางคนก็บอกว่า Fiesta ขับแล้วนุ่มกว่า Mazda สองก็มีบางคนก็บอกว่าขับแล้วกระชับกว่า Mazda สองก็มี
ขับแล้วนุ่มนี่ใช้ดาวนี่ป่ะคะ
อาจจะเป็นไปได้
ปรับผ้านุ่มขึ้นมา
ถูกสีชมพู
<coughs> ตายแล้วกลิ่นหอมเลยสีชมพูอะ
แปลก
เปลี่ยนซักซ้ำให้เป็น success นะอย่าลืม
อีบ้า <laughs> คิดได้เอาโล่ไปเลยค่ะสำหรับมุกนี้เอาโล่ไปเลย
<laughs> อ่าเอาไปว่า
เออ
Ford Fiesta พักไว้ก่อนตรงนี้ตอนนี้แต่ตอนนี้เห็นรถเยอะนะบนถนนน่ะสามยงสามย่านนี่มีเต็มเลยนะ
เยอะแล้ว fiesta เอ้ยเยอะเยอะเยอะ
เออ นักศึกษาก็ถอยกันเยอะนะ
ไม่แล้วจะบอกว่าเมื่อวานก่อนเจอ Fiesta สีส้มเวลามันวิ่งบนถนนเมืองไทยแล้วมันดูมันดูเก๋เนี่ย
เออเพราะมันสีมันแปลกอะดูดิปกติเอาแกดูรถพวกนี้มีแต่สีเนี่ย
สีขาวสีเงินสีดำเออ
สีขาวสีดำสีเงินเป็นเกสเกลทั้งถนนน่ะ
ถูกเป็นสี
พอมีสีที่มันมีสีสดๆมามันก็สร้างสีสันเนาะ
ใช่
สีน้ำเงินก็สวยโหตรงนี้ปราบมากปราบ
เป็นลูกกวาดไปเลย สีน้ำเงินรู้สึกว่าภายในสีน้ำเงินเนี่ย
นี่แต่ฉันเลิศตรงนี้อ่าพูดไปก่อนพูดไปก่อน
รู้รู้สึกว่าภายในสีน้ำเงินเนี่ยมันจะมีอ่ะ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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย <coughs> iPad ร้องนะคะ
รู้สึกภายในสีน้ำเงินมันจะมีเฉพาะเป็นมีจำนวนจำกัดมั้งแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้เนี่ยก็จะมีสั่งเป็นอ c เซสซอรี่เพิ่มเงิน เป็นอ c เซสซอรี่พิเศษเพิ่มเงินที่
ไอ้ แดชบอร์ดอะนะ
แดชบอร์ดภายในสีน้ำเงินน่ะ
สั่งสั่งได้เหรอ
จำได้ปะ รู้สึกว่าจะสั่งได้ถ้าจำไม่ผิดนะต้องต้องดูอีกทีนึงอันนี้ไม่แน่ใจกับข้อมูลคุณผู้อ่านลองไปเช็คอีกที
อ๋อ อืม แต่อยากจะให้ดูสีตรงนี้ที่อเมริกามีสีเขียวอ่อนเลิศมาก
บ้านเราไม่มีเนาะเกี่ยว
ไม่มีเขียวอ่อนนี้เป็นเขียวมะนาวสวยมากเขียวแบบสังขยงสังขยานิดนึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคิดดูดิสวยอ้าว
อืม
สวยอ่ะ ล้อเขาก็สวยกว่าของเรานะดูดิ
นี่อุ้ยล้อเหมือนโฟกัสสิบแปดนิ้วเลยหันคุณผู้อ่านดูเร็ว
นี่นี่นี่เหมือนลายวายดีไซน์นะที่อเมริกาได้ลายนี้
เหมือนเหมือนล้อโฟกัสสิบแปดนิ้วเลยอ่ะคล้ายๆเนาะ
ขอโทษขอโทษเออ
ล้ออะไรเนี้ยดูเข้ากับรถ Ford แต่ยุคปัจจุบัน
เออ เอาเป็นว่างานนี้คนอเมริกาก็ได้ใช้ของที่มันดีกว่าอีกแล้ว
ถูกต้อง
เออ
และเนื่องจากว่ากระแส Fiesta เนี่ยก็แรงและ เมื่อวันก่อนก็เพิ่งมีรถอีกรุ่นหนึ่ง
อืม เปิดตัวรุ่นนี้แบบโอ้ตื่นเต้นมากเลยรุ่นนี้
คือ
รถแบบรุ่นแรกของโลกจะตื่นเต้นมาก
จะบอก เราจะบอกว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีกก็เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนมาก โอ้โห
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกโดยมีพรีเซนเตอร์เป็น
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งบอกนะว่าเป็นใคร
ใคร
คือก่อนแรกขอซูฮกเลยขอคารวะตรงนี้เลยนะ
เออ
ฝ่ายการตลาดเนี่ย
เออ
ทำงานได้ขยันขันแข็งนะฉันว่ายี่ห้อเนี้ยต้องให้เงินเยอะๆกับฝ่ายการตลาดเนี่ย
อืม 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 เพราะ
แม่งหา การแบบตลาดใหม่ๆมาได้ตลอด
เออ
ล่าสุดเล่นแร่ธาตุใหม่อีกแล้วอะไรเอาเร็วเฉลยไปเลย
อืม อะไรวะจำไม่ได้ละ เดินหน้ารวย
isuzu เดินหน้ารวย
เออ Isuzu D-Max ใหม่
เดี๋ยวก่อนนะเอ้ยเอ้ยเพลงมันร้องว่าอะไรนะ
<laughs>
ไม่มีเปิดใน
โอ้ยไม่มีไม่มี
ไม่รู้ฉันเราไม่เป็น
เมื่อวานนะฉันฟังอยู่เลยนะ เตรียมตัวรวยอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วก็แล้วก็อะไรวะ เตรียมตัวรับสร้อยเส้นใหม่อะไรซื้อรถใหม่
เตรียมตัวรับกิจการใหม่อยากจะขายกิจการใหญ่มาเดินหน้าซวยกับอุ้ยไม่ใช่มาเดินหน้ารวย
อะไรสักอย่าง <laughs> เขาจะฟ้องไหมเนี่ยฮะ
อุ้ยตายตายตายเอาเป็นว่ารถเฉลยแล้วกันนานแล้ว
ไม่ isuzu D-Max
isuzu dmax แต่คราวนี้เล่นแร่ธาตุใหม่นะฉันอยากจะบอกว่าใครจะสอบเคมีนะ
D-Max
ไปรื้อแคตตาล็อกเก่าๆของ isuzu ดูให้หมดมีแร่ธาตุหมดแล้วคราวนี้เป็นพระเอก
เออ มัน
ไทเทเนียม
มันมันเคย
คราวนี้นะคะ
มันมี Gold Series มีแพลตินัม
ตอนแรก เออ
มีอันเนี้ยไทเทเนียมเออมี super platinum ไทเทเนียม
super platinum แล้วไทเทเนียม อันต่อไปจะเป็น kryptonite อะไรก็ปล่อยแม่งแล้ว
โบรอน
โบลงโบลอน อ้าว เป็นเหมือน Ford Fiesta อีก เอ
เออไอ้นี่เออเหล็กโบรอนถูกที่แกบอกว่าเหมือนชื่อโรคอะไรสักอย่าง
อใช้เหล็กเหมือนกันอีก โลกโบลอนนะ
เหล็กหนองใน
จำเอาไว้ เออ นั่นแหละ ก็เปิดตัวกันอีกแล้ว เป็นการ minor change ครั้งสุดท้ายแล้วแหละ ถ้า minor change อีกทีอย่าขายเลย
ถูก
เออ
มันจะกลายเป็นอะไรนะที่คนในบอร์ดเราพูดถึงอะมิซูบิชิแลนเซอร์รุ่นแซยิดอะ
เออใช้ยึดมันแปลว่าอะไรวะ
change แล้ว change อีก change แล้ว change อีกคืออยู่มานานมาก